แล้วก็วิญญาณกระดึบมาตรงนี้หน่อย ห้า ห้าอย่าง ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขาร ห้าอย่างเนี้ยเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน อันนี้แสดงให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคนฟังหลังวันอาสาฬหบูชาวันหนึ่ง แล้วก็ทั้งห้าคนก็บรรลุเป็นพระอรหันต์นะคะ สรุปว่ามันไม่ได้เกิดในวันอาสาฬหบูชาไงน้อง มันเกิด หลังวันอาสาฬหบูชาไปวันหนึ่ง โอเค ก็คือข้อนี้ก็จะตอบข้อสี่นะคะ ส่วนสามข้อแรกเกิดในวันอาสาฬหบูชาทั้งหมด โอเคค่ะ ถึงข้อสิบสามแล้ว ข้อสิบสามถามว่าศาสนาพิธีใดไม่มีการเจาะจงพระภิกษุผู้รับ ข้อหนึ่งทอดกฐิน ข้อสองถวายผ้าอาบน้ำฝน ข้อสามถวายสังฆทาน ข้อสี่ถวายผ้าจำนำพรรษา อันนี้ขอเน้นว่า ไม่มีการเจาะจง ชึบ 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 ข้อนี้เนี่ย ต้องตอบข้อสามนะ ถวายสังฆทาน เพราะว่าสมมติว่าไม่ใช่สมมติดิ สมมติว่าเอาอีกแล้ว ก็คือถวายสังฆทานใช่ป่ะ อย่างเวลาน้องไปวัดอะไรเงี้ย ก็ ซื้อถังสังฆทานสีเหลืองๆมา แล้วก็แบบเดินไปหาพระที่นั่งอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็แบบ ถวาย ถังนั้นไปอ่ะ น้องก็ไม่ได้เจาะจงว่า ต้องเป็นพระคนนี้เท่านั้นอะไรเงี้ย คือแบบเดินไป อ้าว พระรูปนี้นั่งอยู่ก็เอาถวายอะไรเงี้ย คือถวายสังฆทานเนี่ยมันจะคือการให้แก่สงฆ์ ทานที่ถวายให้แก่สงฆ์เป็นส่วนรวมโดยไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นรูปนี้รูปนี้อะไรอย่างเงี้ย อย่างใส่บาตรก็เป็นถวายสังฆทานได้นะคะ ถ้าเราไม่เจาะจงแบบพระเดินมาแล้วก็เห็นว่าอ่ะมาพอดีแล้วก็ใส่บาตรอะไรเงี้ยไม่ได้เจาะจงว่าเป็นรูปนี้ก็คือถวายสังฆทานเหมือนกันไม่ใช่ถวายถังเหลืองอย่างเดียว ใส่บาตรก็คือการถวายสังฆทานด้วย เดี๋ยวจะเขียนนิยามสังฆทานให้ สังฆทาน ก็คือ การให้แก่สงฆ์ การให้แก่สงฆ์แล้วก็ไม่เจาะจงนะคะ ไม่เจาะจงผู้รับ ใครก็ได้ อ่ะ ทำไม แล้วก็เหลืออีก อ๋อ เดี๋ยววงให้ อ่ะ ข้อสามถวายสังฆทานนะ ไม่เจาะจงนะ ส่วนข้อหนึ่งเนี่ย ทอดกฐินเนี่ย ก็คือมันจะเจาะจงเอาไว้แล้ว อย่างสมมติว่า พระนั่งเป็นพระอันดับใช่ปะ ก็จะมีพระประธาน อ่ะ นี่พระประธาน ประธานนะ แล้วก็ เนี่ย พระ พระรองหรือว่า อ๋อ นั่นแหละ เขาเรียกพระรองจริงนะ หรือว่าพระ พระสงฆ์องค์ที่สอง ความจริงต้องเรียกว่ารูปด้วยแหละแต่ว่าไม่เป็นไรจะรูปจะองค์ก็เหมือนกัน เนี่ย พระสงฆ์องค์ที่สองเนี่ยจะเป็นคนได้ผ้าไตรกฐินไปก็คือจะมีผ้าสามชิ้นด้วยเขาเรียกผ้าไตรกฐินแล้วก็จะมีพระผู้สวดอีกสองสองรูปนี่จะได้ผ้าไตรรองไป ก็คือ จะมีอันนี้จะได้ผ้าไตรกฐิน แล้วก็พระผู้สวดสองรูปจะได้ผ้าผ้าไตรรองไปนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เจาะจงไว้แล้วอะทอดกฐินว่าพระองค์นี้จะได้พระองค์นี้จะไม่ได้อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว ข้อที่ไม่มีการเจาะจงก็คือถวายสังฆทานก็คือเห็นพระสงฆ์ก็ถวายให้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบเจาะจงโอเคนะคะข้อนี้ต้องตอบข้อสามนะ โอเค ข้อสิบสี่นะคะถามว่าพระปัญจวัคคีย์องค์ใดมีคุณลักษณะเป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตนข้อหนึ่งพระวัปปะข้อสองพระอัสสชิข้อสามพระภัททิยะแล้วก็ข้อสี่พระมหานามะ อันนี้ คล้ายๆกับ เอตทัคคะด้านถ่อมตนอะไรแบบนี้น้อง ว่าเออเนี่ยเด่นด้านนี้เอตทัคคะเขียนอย่างนี้นะคะ คือเด่นเรื่องอะไร จุดจุดจุดใช่ป่ะอันนี้พูดถึงเด่นเรื่องอ่อนน้อมถ่อมตน คนที่เด่นในเรื่องอ่อนน้อมถ่อมตนก็คือพระอัสสชิ นะข้อสองนะพระอัสสชิ พระอัสสชิเนี่ยเป็นอาจารย์ของอุปติสสะปริพาชกชื่อคุณคุณปะกับโกริตะปริพาชก แอะก็พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะอะไรนะคะ ก็คือเป็นคนที่ พระสารีบุตรเจอก่อนจะบวชอะไรเงี้ยแล้วก็ถามเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนพระอัสสชิก็พูดแบบสั้นๆอะไรเงี้ย แล้วก็พระอุปติสสะปริพาชกก็แบบดวงตาเห็นธรรมอะไรเงี้ยแล้วก็ไปขอบวชบรรลุเลย อันนี้พระสารีบุตรอุปติสสะปริพาชกใช่ป่ะพอตอนมาบวชเสร็จแล้วเขาจะเป็นพระสารีบุตรเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะมือขวาของพระเจ้าอ่ะส่วนพระโมคคัลลานะนี่มือซ้ายประมาณนี้เทียบเทียบกัน พระสารีบุตรให้ความนับถือพระอัสสชิมากถือว่าแบบเป็นอาจารย์อะไรเงี้ยแล้วก็ ถ้าเกิดสมมติว่าพระสารีบุตรรู้ว่าพระอัสสชิเนี่ย เผยแผ่พระศาสนาอยู่ทางไหนอะไรเงี้ยทิศไหนของอินเดียอะไรเงี้ยพระสารีบุตรก็จะแบบตอนนอนก็จะหันศีรษะไปทางด้านนั้นเป็นการเคารพอะไรเงี้ย พระอัสสชิเด่นด้านการอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะเอตทัคคะเรื่องนี้ ส่วนของคนอื่นๆในนี้ไม่มีนะแต่พี่จะเพิ่มให้ก็คือพระกีสาโคตมีเถรี เขียนชื่อให้ดู พระ กีสา โคตมี เถรี อันนี้เป็นผู้หญิงนะคะ อันนี้เด่นเรื่องการทรงจีวรเศร้าหมอง เขียนปะอ่ะ จีวรเศร้าหมอง ประวัติของพระกีสาโคตมีเถรีก็คือ เป็นแต่งงานแต่งงานกับเศรษฐีแหละ แล้วก็มีลูกชายมาคนหนึ่งลูกชายตายก็ทำใจไม่ได้ เพราะลูกชายกำลังอยู่ในวัยน่ารักอะไรเงี้ย ก็ตายก็ทำใจไม่ได้ก็ เดินอุ้มลูกชายไปหาหมอทุกทุกหมู่บ้านเลยแบบหายารักษาอะไรเงี้ย ชาวบ้านเห็นก็แบบสงสารอะไรเงี้ย ก็รู้ว่าแบบตายแล้วอะไรเงี้ย ชาวบ้านคนหนึ่งก็บอกให้ นางกีสาโคตมีเถรีเนี่ยไปหาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ ออกแบบว่าเนี่ยก็ไปขอเมล็ดผักกาดจากบ้านที่ไม่เคยมีคนตายมาก่อนมาให้พระพุทธเจ้านะ แล้วพระพุทธเจ้าจะปรุงยาให้ นางกีสาโคตมีเถรีก็อุ้มลูกเดินไปขออะไรเงี้ย ก็คือถามทุกบ้านเลย ทุกบ้านก็บอกเหมือนกันว่า ก็มีคนตายอะไรเงี้ย จนกระทั่งตอนหลังเนี่ย นางกีสาโคตมีเถรีก็คิดได้ว่าเออเนี่ยไม่มีใครแบบไม่เคยเจอความตายหรอกอะไรแบบเนี้ย ก็คิดได้แล้วก็มาขอพระเจ้าบวช ก็ได้มาเป็นพระกีสาโคตมีเถรีนะคะ ก็เด่นเรื่องทรงจีวรเศร้าหมอง ส่วนอีกคนนึง ก็คือเจ้าหญิงมัลลิกา เจ้าหญิง มัลลิกา อันนี้เด่นเรื่องใจกว้าง เรื่องของเรื่องของ เจ้าหญิงคนนี้ก็คือ แต่งงานแล้วก็มี ลูกชายทั้งหมดสามสิบสองคน เป็นลูกแฝดออกมาสิบหก สิบหกครั้ง เออ ครั้งละสองคน เยอะมากนะ ก็คือ เสร็จแล้วเนี่ย ก็คือสามีเป็น เป็นเสนาบดีที่แบบ พระเจ้าปเสนทิโกศลไว้ใจมากอะไรเงี้ย แต่ตอนหลังอ่ะ ถูกขุนนางคนอื่นๆแบบอิจฉาอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ เป่าหูใส่ร้ายป้ายสีอะไรเงี้ย จนพระเจ้าปเสนทิโกศลเขาเชื่อว่า สามีของเจ้าหญิงมัลลิกากับลูกจะก่อกบฏจริงๆอะไรเงี้ย ก็เลยส่งสามีกับลูกอีกสามสิบสองคน ลูกชายหมดเลยนะ ไปรบอะไรเงี้ย แล้วก็วางแผนฆ่า ตอนที่ ลูกกับสามีตายเนี่ย เจ้าหญิงมัลลิกากำลัง ถวายอาหารให้ พระ พระสารีบุตรหรือ เอ้ย พระอานนท์ พระอานนท์ถวายอาหารให้พระอานนท์อยู่ แล้วก็ได้รับข่าวอะไรเงี้ย พระอานนท์ก็พูดว่าแบบ ก็คือ พระอานนท์ก็บอกประมาณว่า เนี่ย มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วก็ทำใจเหอะอะไรแบบเนี้ย ใช่ป่ะนะ เออ ใช่สิ ใช่ใช่ เอ๊ะ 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 อ๋อ จำได้ไหม เอาใหม่นะ คือตอนถวายอาหารให้พระอานนท์เนี่ย สาวใช้ทำ ทำถ้วยแตกอะไรเงี้ย พระอานนท์มองถ้วยแตกแล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้วยที่แตกไปแล้วอ่ะ มันก็ต่อกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้หรอกอะไรแบบเนี้ย นางมัลลิกาก็ได้รับข่าวก่อนหน้านั้นนิดนึง ก็เลยบอกพระอานนท์ว่าเขาไม่คิดอะไรหรอกเนี่ยขนาดสามีกับลูกเขาถูกฆ่าตายเขายังเขายังไม่เป็นไรเลยอะไรแบบเนี้ยเขายังไม่คิดมากเลยอะไรเงี้ยพระอานนท์ก็บอกว่าอืมก็ดีแล้วอะไรแบบเนี้ยพอตอนหลังเนี่ยพระเจ้าปเสนทิโกศลมารู้ความจริงก็มาขอโทษอะไรเงี้ยเจ้าหญิงมัลลิกาก็โอเคให้อภัยใจกว้างอะไรเงี้ยก็เจ้าหญิงมัลลิกาเป็น เด่นเรื่องใจกว้างนะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้หญิงอะ